เฮ้ย เฮ้ย อะไร
มันแทงใบไม้ขึ้นมาเนี่ย เห็นเปล่านั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้โห โอ้ ของจริง เยอะจัดเลยอะทุกคน
นู่นด้วย ไปกอง
นู่น โอ้โห
โอ้
อย่างนี้จะเด็ดหมดเหรอครับเนี่ย โอ้ my god นี่ทุกคน โอ้ ทุกคนดูดิ อย่างเยอะเลยครับนี่ โอ้ ดูดิ มันแทงกองใบไม้นะ จะหาว่าขี้โม้นะครับ นี่ นี่ เห็ดทั้งนั้น โอ้ ของจริง
ไปกองเลยนะ
ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม ผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นหนแรกนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยเดินทางเข้ามาในป่านะ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ อาจารย์เชนเนี่ยได้เห็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าประมาณสัก 4-5 โลนะ ก็เลยชวนกันมาหาเห็ดในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มากับอาจารย์เชนนะครับ อาจารย์เชนเนี่ยอยู่ด้านล่างนู่นเลยนะครับทุกคน นู่นอยู่ฝั่งนู้น คือเราเนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายกันไปหานะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นตากล้องให้ผมด้วยนะครับ คอยถือนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกันก่อนนะครับผม เพื่อหาเห็ด ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้หรือไม่ได้ก็รอติดตามดูได้เลยนะครับผม ยังไงก็ลุยกันเลย นี่เนาะ ดอกเล็กเลย
เห็ดดอกเล็ก
ดอกเล็ก นี่ สี่ดอก
อันนี้ดอกกำลังสวย
เออ ดอกกำลังสวยนะ
ดอกคอมปะ
ดอกคอมด้วยเพื่อน กำลังจะบานแล้ว
เมื่อคืนที่ครับ น่าจะมืดนะ อ๋อ แสดงว่าเขาไปหากันฝั่งนู้นนี่หว่า
นี่ สวยๆเลย
สวยเลยครับ
ทุกคนผมบอกเลยว่า คนเยอะมากครับอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ร้องกันเจียวจ้าวกันไปเลยนะครับผมดูนู่นฝั่งนู้นเลย ได้ยินเสียงไหมคือ อย่างเยอะนะคนอะ คือสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคนฝั่งนู้นนะแต่เราจะลองเข้าไปหาเขาฝั่งนู้นดูนะครับ โอ้เดินมาตั้งนานแล้วทุกคนยังไม่เจอเลย เฮ้ยอ๋อนี่ เจอดอกหนึ่งครับทุกคน อ๋อขึ้นดอกเดียว นี่ ขึ้นดอกเดียว ก็มีคนอยู่ใกล้ๆนะครับไม่รู้เป็นใคร เนี่ย มีใครก็ไม่รู้ครับมาหาอยู่ใกล้ๆ
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ฮะ
ฮะเจออีกแล้วเหรอ โอ้น้องแจ็คนี่ว่า
ดอกใหญ่ อ๋อคิดว่าใครเนี่ย
ดอกใหญ่แจ๊คว่า โอ้มาได้ไงอาจารย์
ดอกใหญ่ดอกใหญ่เนี่ย
เอามาเที่ยวอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ
มาเจอ้กันได้นะ
นี่
เฮ้ย มาเจอกันได้ยูทูบเบอร์
เออ
พี่ดีมาใคร
มากองกันอยู่เนี่ย
มาอาจารย์เชน
เจอเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ย
นี่ดอกใหญ่นะเนี่ย
ไอ้เนี่ยดอกเล็กนั่นแหละ แต่ว่าดอกมันใหญ่
นี่โอ้น้องแจ็คเจอเห็ดนะครับตรงนี้
พี่ดีไม่ถอดเหรอ
ไหน
น่ะตรงที่วางเห็ดไว้อะ
รอวางของอ่ะ
ไหน
ตรงที่วางเห็ดไว้อะ
เห็นเยอะแยะเลย
แสดงว่าไม่ผ่านมาตรงนั้นดิ
ตรงไม่ได้ผ่าน
มันเป็นทางนะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปดูเห็ดหมู่ที่น้องแจ็คบอกดีกว่า
เนี่ยหมูใหญ่นะเนี่ย้
โอ ตรงนี้เนี่ยหมู่ใหญ่นะทุกคนนี่
เมื่อกี้เก็บตรงนั้นได้ประมาณถุง เต็มถุงเนี่ย
อ๋อนี่ พวกน้องแจ็คมาเจอครับทุกคนนี่โอ้นี่ ได้เต็มถุงแล้วอะ
ได้เต็มแล้ว
เนี่ย โอ้
ในกระเป๋าอีก
จังได้เยอะเลยอะใช่เหรอ
<laughs> ในกระเป๋า
โอ้โห
ในกระเป๋าสองลูกเลยนะ
สองลูกเลยเนี่ย ผมว่า
ดูดิ
น่าจะ5 โลแล้ว
หมูแบบ
สวยนะ
สวยเลยนะแต่มันเป็นเห็ดดอกเล็กนะ
ใช่ใช่
ถ้าดอกใหญ่นี่ยิ้มหวาน
โอ้โห เยอะเยอะเลยอะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่นี่ยิ้มหวานเลย
เจอก็ไปเลย
นี่ โอ้โหขึ้นแบบ อลังการเลยนะ นี่ ทุกคนดูดิ นี่ตีขึ้นมาอย่างนี้เลยอะนี่
ให้เกลียวกับพี่ดิ
นี่
เกลียวเลยเกลียวมือ
เดี๋ยวมาขุดกันดีกว่านะ
ขอจัง
นี่ครับเป็นเห็ดดอกเล็กนะขี้เกียจขุดนะทุกคนคือมัน ขึ้นแบบ เหนือดินนะมันไม่ต้องขุดนะเพราะเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าเชื้อมันจะเสียนะครับทุกคนเราเน้นดึงเอาอย่างนี้เลยนะ มันง่ายกว่านะดึงแบบ นี่ โอ้แบบ สวยๆเลยนะนี่ นี่เห็ดดอกเล็กเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหมู่ใหญ่นะ
พี่เดียกูชูยากเลย ดีเราปกติ
นี่
ดีพันต้องแม่ยัง
มันเห็ดนั่น เห็ดดอกเล็กเลยแต่มันดอกมันใหญ่ไง
แล้วเห็ดพวกกูเห็ดกระโหลกบ้องอ่ะ
นี่ครับผม
ดูข้าว
อันนี้ผลงานของอายุงนะครับวันนี้เนี่ยมีอายุงด้วยนี่ โหแบบทีมงานคุณภาพนะดูกันนี่
ใช่ใช่
แบบได้2ถุงเบ้งเลยนะแล้วก็ในกระเป๋ายังมีอีกนะนี่
ใน กระเป๋าได้ทุ่งหนึ่งอ่ะทุ่งใหญ่เหมือนกัน
โอ้โหแบบ มานี่ไม่บอกกันเลยนะ
ผมรู้อ่ะ
ไอ้สองหนุ่มเนี่ยสองหนุ่มโสดเนี่ย เดี๋ยวขอถอนบ้างครับ
แต่ว่าจ่าเชนไม่มาแล้วนะเช้าเนี้ย
อาจารย์เชนมาอาจารย์พามา
เหรอ
แล้วพี่เต้อะ
พี่เต้ไปไหนไปฝั่งนู้นครับ โอ้โหถอนเอาเลยดิ
อืม ดีมันนิ่มพี่นี่ถอนได้เลย
ใช่ นี่แบบดอกสวยๆนะไอชุดเนี้ยดอกสวยเนี่ย
ใช่
ดอกสวยดอกเข้าเหรอ
วันนี้พี่ดิดหาให้เต็มกระเป๋าที่แบกข้างหลังก็พอ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ อย่าต้องไปกับพวกแจ็คแล้วเว้ย
ใครจะล้างวะถ้าเต็มกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห
แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือ ตัดขาทิ้งทุบจุ๊บจุ๊บไปหมดเลย นี่โหแบบ
ผมชอบขาเนี่ยแหละผมว่ามันเหนียวดี
สวยๆเลย
มัน
มันกรอบๆอ่ะ
แต่ชอบกินตุ่มว่ะ
อืมใช่
ตุ่มก็กรอบดีนะ
ใช่มันเป็นเม็ดๆเนี่ย
ใช่
นะเนี่ยปุ่ม
ตุ่ม
ดอกใหญ่
ไอเด็กก็เล่นเอาตุ่มอยู่นั่นเลย
เออ ตุ่มใหญ่ด้วยนะ
อย่าว่าแล้วตุ่มใหญ่มันก็อวดได้อะ
เออ
มาเป็นผสมพันธุ์ก็ไอ พวกเม็กซิโกเมื่อไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแบบ จังสวยเลยนะ
ดิเยียบเลย
อะไรนะคุยอะไรกัน ข้างล่างนี้ก็ขึ้นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
มันขึ้นทั่วเลยอะแถวเนี้ย
คือทั่วไปหมด
ปีนี้ขึ้นเยอะขึ้นทั่วเลยอะ ในป่าแถบเนี้ย
ไม่แต่ตรงนี้สวยแกตรงนี้สวย
สวยเลยจุดเนี้ย
ตรงนี้สวยนะ
บางทีก็เก็บไม่หมดหรอก มันหลง
ดูจะแก้ได้กี่วะ
ไม่ตัดนะเว้ย เร็วถามนะเว้ยไม่ตัดนะเว้ย
โอ้ย
ไข่พี่เต้มั้ง
เตะ
พี่เต้มานี่มานี่พี่ มาเก็บเห็ดเร็ว ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ผมพูดจริงเลย
อืม
นี่
ถึงจะสวยแค่ไหนแต่ก็สู้ดอกนี้ไม่ได้ ดอกใหญ่นะ ดอก
ทางนู้นก็มี
นี่ปะ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน หมู่นี้แจ็ค มาดูกัน
ยังไม่หมดพี่ยังไม่หมด เดี๋ยวผมไปเก็บอีกนู่นอีก
ไม่ใช่มาดูตรงนี้วางเลย
ดอกสวยนะ
เราลองกองรวมกัน
เกือบเต็มอะผมว่า
นี่ครับ
เต็มถุงอะ โอ้ย มาเนี่ยเห็ดเยอะแยะเลยเนี่ยมาเก็บสิเก็บไปหมดแล้ว
นี่ นี่หมู่นี้ครับ นี่อันนี้ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
ข้างในนู้นอีกนะ
ยังไม่หมด
ไปดูกัน
ได้เป็นโลตรงนี้ โอ้ เก็บไม่หมดแล้วเนี่ย เสียงใครพี่เต้
ไม่รู้เสียงใครไม่ใช่เต้หรอก
ไม่ใช่พี่เต้เหรอ
เสียงมันไม่เหมือนเลยวะ
เอา ตะโกนตั้งนานเลยไม่ใช่ เมื่อกี้
นี่
นี่ทุกคน เมื่อกี้ มองเห็นอยู่ แวบๆนะ
โอ้ขึ้นบนข้างบนนี่
สุดอะแถวเนี้ย เผื่อเหยียบไปแล้วเมื่อกี้ ไม่เห็น เก็บเห็ดเก็บไม่หมดแล้วเนี่ย มาช่วยเก็บหน่อย เออดิโพ แฮชแท็กกูเลยอี มันเยอะเกินอะเก็บไม่หมดแล้วเนี่ย ผมรู้จักนะทุกคนจำเสียงได้ มีไหมพี่ดิดข้างในนู้น
เนี่ยเจอแล้วจะหาทางมุดเข้าอยู่
มาดอเอาวิมีให้แม่ดูดอไม่มีแฟนดูวิไปเนี่ยมีให้
มันน่ะเอาได้คุยได้บ้าเลยเยอะแล้วพลังเขาอุระเจติ เรามีอาจารย์เยอะซะด้วยเนี่ย
นี่
แต่ตรงนี้ขึ้นเยอะหมดเลย
โห สวยๆ
เพ่
อาจารย์เคยจับปให้
นครไทย
ไม่ใช่เทมกัน
อาจารย์ต้านั้นน่ะ
มันเนมันเทมเน
เอาเรื่อง
ไม่เทมคือ เอาดู เทมมันนี่ก็เปรี้ยวมาแล้วมั้งเปรี้ยว
นี่ครับคืออย่างเยอะแล้วก็สวยด้วยนะ
เดี๋ยวมั้งวะเดี๋ยวรู้
จะมู่เดียวเหรอ
พ่อ
เห็นมันที่กำลังขึ้นก็มีนะ หลอดที่ไหน
ดูละครทอกอ่ะดูแกงดิดู
ดูดิ เนี่ย
เราตีแฮกเลยเดี๋ยว
นี่ครับ
มันน่ะเนี่ยไม่ใช่ชอบ ชอบเลย ไม่เตยลี่ ที่รีบอ่ะ
นี่ครับ
ไม่มีไม่ก็คือวิเฮทอมกินนี่
มันจะทอดนี่มันจะทอดดอจ่อ
มันจะกล้าคู่
ไม่ยอมเลย โอ้ยไม่ยอมลงเรียน
ยอมลงเรียน
ป่ะ โหลดเราคนเลย
เทลว่าที่กลางมัน ว่าที่กลาง ตบะปฏิเค
อ๋อ
อ๋อ
งานเลยไทยที่คู่ดอกเบอร์
นี่ได้ถุงหนึ่งเลย คือผมเนี่ยหามานะครับ ได้แค่นี้นะครับทุกคน นี่คือผลงานของผมถุงเล็กนะ แล้วก็ไอ้ถุงใหญ่เนี่ยมาอาศัยบุญของน้องแจ็คกับอายุงนะครับผมนี่ ซึ่งเขาได้เจอไว้นะ แล้วก็เขาบอกให้ผมเนี่ยมาถอน ผมก็เลยมาถอนตรงนี้ แล้วก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะ เพราะอายุงกับน้องแจ็คเนี่ยได้เยอะกันแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมก็จะเดินตามน้องแจ็คกับอายุงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอท่านเต้ด้วยนะครับ ผมก็มาจากท่านเต้คนหนึ่งอยู่บนฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะตามตูดพวกอายุงกับน้องแจ็คไปนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะเดินอ้อมหน้าท่านเต้นะครับ แล้วก็เราจะเดินทางนี้เนี่ย แวะเข้าไปหาเขาฝั่งนู้นนะทุกคนนี่ อ้อมไปฝั่งนู้นนะ
เบิร์ดด้วย เบิร์ดด้วย
อ๋อ เบิร์ดด้วย โอ้โห น้อยใจซะแล้ว
น้อยใจ
อย่างกับเราไม่มีตัวตน
<laughs> โอ้ ขอโทษครับ ผมไม่รู้จักชื่อไง หลังจากที่เราเนี่ยเดินเป็นชั่วโมงแล้วทุกคน นี่ พี่เบิร์ดคนหล่อนะครับ มาเจอกับเห็ดอีกแล้วนะครับ เฮ้ย มีแต่ดอกตูมทั้งนั้นเลย โอ้ย นี่ดอกตูมเลยดูเนี่ย เนี่ยนะ เจอปะ นี่ นี่ทุกคน โอ้ย นี่ โอ้ย นี่อยู่ใต้ดินอยู่เลย นี่คนเจอ นี่
เออ อยู่คนละปลูก
ยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยครับ นี่ นี่ทุกคนเจอไหมนี่ นี่ นี่ หัวหลุดเลย นี่ นี่
เป้าอยู่อะ
นี่ ลอง นี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่ เออ เออ โอ้โห ตรงนั้นเยอะ นี่ ทุกคน ทุกคน
กำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นเลยครับ ดูดิ มาดูตรงนี้ดิ
นี่ ลายดอก
ลายดอกอยู่ ลายดอกอยู่ นี่ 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 นี่
ลายดอกอะ
เนี่ย อยู่เนี่ย มาอยู่ฝั่งนี้ด้วย นี่ นี่ เจอไหม นี่
นี่ด้วย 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 นี่ด้วย
เออ นี่ นี่ ดอกตูม นี่ โห ต้องหาคุยเรื่อยๆนะ นี่ มันมีอยู่
เออ จะได้ ฮะ
เจออายุงเจอด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไง โอ้เห็น
นี่ โอ้ยมันต้องหาดีๆ
นู่น ไปนู่นอีก
ไหนไปไหน
เนี่ยเจอ
นู่นไปนู่นนะทุกคน ไปทำทางนู่นเลย โอ้ยมันขึ้นตามตรงนี้เลยอะ นี่อี
ยังไม่บานเลย
ลีลีลีนี่คนมันขึ้นอยู่ตรงนี้
เจเลยกูมาจีเลยเลย
นี่มันขึ้น
เลยเลย
นี่มันขึ้นอยู่ตรงนี้เจอไหมทุกคน
บูมเยอะแยะ จะเอาเท่าไหร่
มัน เราต้องหาคุยดีๆนะทุกคนมันอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะเห็ด โอ้ฝั่งนู้นอายุงก็เจอนะครับ
เห็ดอะไรเห็ดจมูกช้างเหรอเนี่ย
เห็ดจมูกช้างหรือว่าเห็ด หีควายนะครับนี่ กินดิ
กินนะ
นี่อายุงมาตรงนี้ นี่อายุงมาแล้ว
จะได้กูจะโผล่อะไรเนี่ย ยังเห็ดยังไม่บานเลย
ใช่
จุด
นี่ครับผมซึ่งใครเนี่ยที่กระหายน้ำนะสามารถกินเห็ดนี้นะครับซึ่งมันช่วยกระหายน้ำได้เพราะในตัวเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะนะครับทุกคนนี่ ในตัวเนี่ยจะมีน้ำค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย
ตัวจะดอเลย
เยอะ
มันจะชีวะมีตัว
น่ะ
นี่อ่ะนี่
เอาพดันเลยหรือเปล่าคือไปแห่ดิแกโอ้ดิพู ก็บ้า บัดถอยหลังอยู่บัดที่ดี
คือ
ดึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
อะคิดอะไรแฮมเกอร์เหรอ
นี่โอ้โหได้ลากโคตรยาวเลย นี่ทุกคน
นี่เลย ยาวนะเนี่ย
คือว่าโปรเลย
ขี้เกียจขุดนะพวกเราเล่นดึงเอาเลยนะ
คือหาเลย
ดีมากดีมากพี่
หาได้ก็ที่เลย
พี่เต้น่าจะได้เยอะแล้วมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนี่
คือเขาไม่โผล่มาทางนี้เลย
นี่นะครับนี่
คือว่าโปรเลยไปกันหนักเลย ที่แบบยังไง
นี่น้องแจ็คกำลังขุดอยู่นะครับ โอ้
โเลยแบบดีแต่บุคุมัน
น้องแจ็คก็เหยียบเละเลยนะครับ
ไหนไม่ใช่ผมเหยียบ ใครเหยียบไม่รู้เมื่อกี้
น่าจะแบบ
ผมเดินลงมาผมเห็นเลยรอยเหยียบ
น่าจะแบบพอแหละ
เนี่ยน่าจะเป็นผมแหละ คือมันต้องหาคุยดีๆนะแจ็คนะนี่อีกดอก นี่แจ็ค นี่ตุ่มอยู่เลย แจ็คเอาเนี่ยขุดเอา
ช่วงนี้ขุดได้หมด
นี่ มันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะมันต้องหา คุยดีๆ อันนี้อยู่ข้างในครับค่อนข้างที่จะรกเลย นี่ ก่อนนู้นอีก4ดอก โอ้อายุงเจออีกแล้วนะครับ นี่ เห็นถอนเลยนะครับ เป้ มาเน่ ทันเต เจออยู่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอายุง เจอแล้วเหรอ ใช่เหรอ ไหนไหนไหน เฮ้ย ไหนไหนไหน
ใต้ใบไม้เนี่ย
เก็บไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
นี่แจ็คเอ้าดอกสวยด้วยนะแจ็ค
ได้อยู่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เต้าอยู่
ไหนอายุ
เนี่ย
โอ้โห
นู่นไงแจ็คถ่อไว้นู่นน่ะ โอ้โคตรสุดยอดอ่ะ
มันอยู่ไม่ไกลกันเลยนะอายุงนะ
ไอเราขึ้นเข้าไปตัวใส่เห็ดนั่นมันจะไม่ขึ้น
คือพวกผมเนี่ยขึ้นเขาไม่เจอนะทุกคนมาเจอกันตรงนี้ ที่เรียบๆนะ
ดิแล้วก็เนี่ยดิมานี่
นะ ไหน ไหนไหน
นี่เร็ว พี่ไอ้ดู โอ้โหเนี่ย มันแทนใบไม้ขึ้นมาเนี่ย เห็นเปล่านั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ของจริง เยอะจัดเลยอะทุกคน
นู่ด้วยไปกองนั้นน่ะ
นู่นโอ้โห
โอ้
อย่างนี้จะเด็ดหมดเหรอครับเนี่ย โอ้ my god นี่ทุกคน โอ้ทุกคนดูดิ อย่างเยอะเลยครับนี่ โอ้ดูดิมันแทงกองใบไม้นะจะหาว่าคีโมนะครับนี่ เห็ดทั้งนั้น โอ้ ของจริง
ไปกองเลยนะ
ใช่ นี่ครับทุกคนเจอเห็ดอีกแล้วนะครับผมนี่ โอ้มันอยู่ใกล้ๆเองนะครับ นี่ โอ้นี่ นี่ครับดอกอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับนี่เห็ดนะครับ นี่ทุกคนนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ตรงนี้ครับเห็ดสวยๆเลยนะ นี่ มันน่าจะอยู่แถวบริเวณฝั่งนี้ครับ ต้องลองหาดูไปเรื่อยๆนะครับ เจอไหมครับนี่ นี่คนนี้ ฝั่งนู้นนะครับ จากที่ผมเจอเมื่อกี้นะครับ ตรงนู้นนะ ผมเดินมาอีกประมาณสัก100 เมตรนะ ผมก็มาเจออีกหมู่หนึ่งนะซึ่งหมู่นั้นผมได้วางกระเป๋าไว้นะแล้วก็ผมมาหมู่นี้คือ ผมเนี่ยมาตามหาท่านเต้ด้วยนะครับทุกคนนี่ เจอไหมครับนี่ นี่ก็ นี่มานี่ นี่ นี่แล้วก็ ตรงนี้ครับทุกคนนี่นี่ โอเคเดี๋ยวจะให้ท่านเต้ขุดนะครับผม
เห็นมันขึ้นใต้ใบไม้อะมองยากหาย ขึ้นไปก่อน
นี่ ดูของท่านเต้นะครับนี่ ของท่านเต้ได้เยอะมากได้เยอะเยอะกว่าผมอีก แล้วก็ดอกสวยๆทั้งนั้นนะของท่านเต้เนี่ยดูดิ นี่ครับ หมู่ที่ผมเนี่ยมานั่งรอท่านเต้นะตรงนี้เนี่ยท่านเต้เนี่ย
อยู่ข้างๆใช่ไหม
คิดว่าไม่ได้เห็ดนะสุดท้ายเนี่ยได้เยอะกว่าผมนะ ทุกคนมีเห็ดตลอดแนว หญ้าเลยมันอยู่ข้างทางมันมองยากนะครับ
แต่มันอยู่บนหญ้านะ
มันไม่ค่อยมีคนมา
มันอยู่บนหญ้านี่
สังเกตนะนี่
เนี่ยตรงที่ผมมาถอนเห็ดก็อยู่ข้างบนดินนั่นแหละ
นี่นี่ครับ ทุกคนนี่ สวยๆเลย นี่
ข้างบนไว้ก่อนนะ
นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ฮะ
ที่คนไม่มองหาที่ผม มีดมีด มีใช้มีดเก็บไหมใช้มีดเก็บหมดแล้ว ดิ้นได้เอามีดหรอเปล่า
เอามาอยู่
เอาเนี่ยเราก็ยังไม่ถึง ดีแล้ว แต่เราสองคนคือตาดี
บารมีผมล้วนๆ
แต่บารมีดิบแล้ว บอกตรง มันถึงที่ค่ะ ตลอดไปทางงานนี่เลยต้องดูดีๆว่ะ
อืม
ข้างในนะ มีก้อนน้ำมาดิ
อืม อะไร
ข้างในเนี่ย
เยอะเหรอ
แบะขึ้นมาเลยมันอยู่ข้างล่าง
อืมได้ นี่โห
ว่าถ้าพวกกูกลับนี่เดี๋ยวก็มีคนมาหาอีกดิ
ใช่คือทุกคนนี่หมูเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะเป็นหมูที่ผมเนี่ยนั่งรอท่านเต้นะครับทุกคน คือผมเนี่ยนั่งรอนะไม่ได้สำรวจนะทุกคนดูดิ ข้างในเนี่ยเต็มเลยอะนี่
มีคนเลยเพื่อนเต็มที่
โอ้ นี่
เอาให้เต็มที่เพื่อนเอาอิ่ม
นี่ ตรงนี้ คือแบบมาโห
แล้วก็ข้างหน้าตรงนั้นอ่ะขอหนามข้างหน้าที่ข้างหน้าของแหละ
เอออย่าเพิ่งดิกำลังแบกอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมึงจะเหยียบโดน
เออ นี่ครับทุกคนนี่เจอไหมนี่ โหแบบ อย่างเยอะครับทุกคนก็ข้างบนนู่นท่านเตะขุดอีกนะครับนู่น
เดี๋ยวต้องไปดูนู่น
นู่นเจอไหมตรงนู่นก็ยังมีอีกนะ
เจออยู่
โอ
ได้กอ้ไผ่หนามมาแต่ข้างล่างมันขุดอยู่เลย
คือผมเนี่ย บอกตรงๆเลยว่าผมนั่งรอท่านเต้นะผมคิดว่าท่านเต้เนี่ยไม่ได้เห็นนะผมเลยไม่อยากขุดนะเลยไม่หาด้วยจะไปหาท่านเต้ก่อน ให้มาขุดนะให้มันจะได้คลิปนะสุดท้ายเนี่ยเต้ได้เยอะกับผมนะครับ แต่ก็ยังโชคดีของผมนะที่ผมนั่งรอเต้แล้วก็รอเต้ขุดเห็ดนะแล้วก็เราก็ช่วยกันหา ผลปรากฏว่าหมูใหญ่มาก หมูนี้ใหญ่จริงๆครับทุกคน นี่
ลุกจริงๆหมูใหญ่ไม่ว่าอยู่ที่คนลุกอ่ะ
โอ้โหนี่ รกด้วยแล้วก็มีแต่กอหนามนะทุกคน
หนาม
หมูนี่มันขึ้นแบบดงกอหนามเลยนะ นี่ทุกคนดูดิเราต้องฟันหนามอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวตรงนี้กูถอนไปเลยนะ
เออถอนเลยถอนเลย
ดูมันน่าจะล้วงมายากนิดหนึ่งว่าหนามเยอะขนาดนี้
หนามทั้งนั้นเลยอะ ดูดิ เนี่ยทุกคนมีแต่หนามทั้งนั้นนะ
เห็นก็สวยแบบนี้สิ
นี่เตะ
ที่มึงถ่ายเหรอ
ถ่ายอยู่
มึงจะเอาไปถ่ายใช่ไหม
ฮะ
เห็นเนี่ย
ไม่ขายดิเพื่อนกิน
กูว่าจะไม่ถ่ายละ
นี่กู
กูก็เก็บไว้กินแล้วนะ
ดึงเอาเลยดีกว่า
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่กูกลับมาไง
นี่ดึงเอาเลยดีกว่าครับทุกคน
กลับมา จะได้กิน
นี่
กลับมาในเมือง
โหแบบไอ้นี่ดอกกลางด้วยนะเนี่ย
พรุ่งนี้ดอกกลางทั้งนั้นเลยไม่ใช่ดอกเล็ก
เออ ไม่ใช่ดอกเล็กนะทุกคนดูอย่างสวยเลยนะ นี่
จ้าไอ้ดิด
ฮะ
มึงเจอตรงนี้สองดอกว่ะสามดอกเนี่ย
เจอเพื่อนเจอละ
มึงถอนเลยนะ
เออเดี๋ยวถอ
โอ้ไปไม่ได้แล้ววะ ติดหนาว
ดให้ นี่ครับทุกคน โอ้โห
หนาวเยอะจังวะ
คือเรามาหาเห็ดเนี่ยผมเนี่ยจะกลับก่อนก็ได้นะแต่เราเนี่ยมาด้วยกันนะเราต้องรอกันนะทุกคน นี่ จะได้อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่เป็นห่วงเรานะ นี่ ดึงเอาเลยดีกว่านี่ โอ้
โอ้ my god แล้วตรงที่ข้างทางมึงถอนอย่างวะลูกพี่
ถอดแล้วเพื่อน เดี๋ยวค่อยหาดูอีกทีนึง
อีกฝั่งที่มึงถอนเมื่อกี้มึงดูดีเลย ลำ
ยังไม่ได้
ลำห้วยอ่ะ
เช็คเลย ค่อยหาดูอีกทีนึง นี่นะครับผมเนี่ยเน้นถอนเอากับมือเลยนะ แต่เราต้องหาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปตามท่านเต้มาแล้วก็เจอเห็ดบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากเลยครับหมู่นั้นนะครับก็ได้มานี่ครับ นี่ของพวกเราทั้งสองคนในวันนี้นะครับผมก็บ
พวกเราก็ไม่ใช่คนธรรมดา
อกเลยว่าสนุกมากเลยครับแล้วก็ป่าตรงนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่พวกเราเนี่ยเดินมาหาเห็ดแบบนี้นะเราเนี่ย
สองคนเลยครับ
ไม่เคยคุ้นไม่เคยชินกับป่าตรงนี้ด้วยเท่าไหร่นะครับโอเคอย่างไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็รอติดตามดูได้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ